ใครกำลังมองหาระบบจัดการสินค้าอยู่บ้างครับ Airprofood ช่วยคุณได้แน่นอน นี่กดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดนะครับ เพิ่มเมนูนี่นี่สามเมนูแล้วนะครับ กดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห สรุปยอดไม่โอ้เพิ่มสินค้าด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าแล้วคำนวณยอดไม่เลยนะว่ากี่บาทโอ้แล้วกดมีมีเดบิตมีเดลิเวอรี่มีสแกนจ่ายมีเงินสดโอ้โหนะครับกดสำเร็จไปแล้วโอ้ทั้งหมดนี้นะครับดูรายงานได้ด้วยโอ้โหไม่ต้องมาจดกระดาษให้เสียเวลาแล้วนะครับค้นหาได้เลยจะเลือกวันที่อะไรดูรายงานได้ทั้งหมดทั้งหมดนี้ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นที่ airprofood dot com อ่ะนี่นะครับก็ได้ละเป็นบิลนะครับอย่างนี้เลย สวัสดีครับผม Graphic to be นะฮะใน อี พี ที่สี่ นี้นะครับเราจะมาทำตัว Line Flex Message กันนะฮะ Line Flex Message คืออะไรอ่า Google แป๊บนึงครับ Line Flex อ่ะเราพิมพ์ว่า Line Flex เอ พี ไอ เลยนะครับลิงก์นี้นะนี่นะครับ Line Flex คือเป็นการ์ดสวยๆนะครับเป็นถ้าเกิดเราเคยเข้า Line โอ เอ ที่แบบเหมือนเป็นทางการของหลายๆบริษัทเนี่ยก็จะอาจจะแบบว่าเสนอโปรโมชั่นโชว์แบนเนอร์หรือว่าโฆษณาต่างๆนะครับก็จะเป็นพวก Line Flex เนี่ยเราเจอเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาสอนทำเลยทำอย่างไรนะฮะแน่นอนว่าผมผมเนี่ยผมเขียน Line Flex ไม่เป็นนะครับหมายถึงว่าตัวดีไซน์นะแต่ว่าตัว Line เนี่ยเขามีตัวช่วยมาให้นะครับผมลองพิมพ์ว่า Flex Design ดู Line Flex Design นี่นะครับ Send Flex Message ไม่ใช่ อันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่นี่นี่ผมเจอแล้วนะครับมันมันจะชื่อว่า Flex Message Simulator ตัวนี้อ่ะเราก็กดเข้าไปเลยนี่นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เป็นเครื่องมือของ Line เขาเนาะเราสามารถดีไซน์ Flex Message ได้ง่ายๆเลยแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเรียนรู้มันก็สามารถทำได้นะครับก็ผมดูโครงสร้างมันคล้ายๆ Flutter เลยนะครับมันก็คือเป็นดีไซน์ใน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 ที่ไม่ใช่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับเป็นดีไซน์เหมือนใน JavaScript ประมาณนั้นใน Object เนาะอ่ะต่อไปเรามากด Showcase ตัวนี้นะฮะซึ่งตัว Showcase เนี่ยเขามีดีไซน์มาให้ประมาณนี้นะครับก็ผมมองว่ามันก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวก็จะเอาแบบง่ายๆแล้วกันก็คือตัวนี้นะครับอ่ะกดเลือกนี่แล้วก็กด create นี่นะครับตอนนี้นะครับเราก็สามารถพิมพ์ข้อความดูดีไซน์มันก่อนได้เนาะก็เลื่อนๆตัวนี้อ่ะเหมือนเนี้ยนะครับเป็น receive แล้วว่าสวัสดีอ่ะพิมพ์ปุ๊บมันจะขึ้น preview ให้เลยนี่นะครับวันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมโอ้ยาวไปตรงนี้สวัสดีดีกว่าแล้วก็ตรงนี้เป็นวันนี้มีอะไรช่วยไหมนะครับอย่างนี้เฮ้ยผมว่าสรุปบิลดีกว่าสรุปบิลเดือนมีคอสมมุตินะอันนี้ ดีไซน์เนี่ยทุกคนดีไซน์อะไรไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องตามผมนะ <laughs> อ่ะต่อไปตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ ผมเอาสักหนึ่งแถวแล้วกัน ถ้าเกิดใครไม่เอาตัวนี้นะครับ เราสามารถกดลบได้ตัวนี้นะ ลบ ลบอ่ะผมให้เหลือแค่หนึ่งหนึ่งแถวพอนะฮะ โอเคพอพอเราดีไซน์ตัว Flex Message เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการที่เราจะส่งเนี่ย เราก็สามารถกด view JSON ตัวนี้ได้นะฮะเขาก็จะมีโค้ด JSON มาให้เลยนะแล้วก็ทำหน้าที่ copy อย่างเดียว copy นี่ <coughs> แล้วก็เรากลับมาที่ Postman เรานะฮะตัวนี้อ่ะ Postman เรานะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยเราส่งเป็น type text เอาไว้ถูกไหมอ่าเราต้องเปลี่ยนเป็น type flex นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าเกิดผิดขอไปดูก่อน <laughs> น่าจะเป็น content นะครับนะแล้วก็กด beauty จัดโค้ดสักหน่อย นี่นะครับ เราวางโค้ดเราใน content ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมากด send ดูว่ามันจะรอดหรือร่วง อืม นะครับ ร่วงจริง <laughs> ร่วงจริงด้วย เดี๋ยวขอดูสเปคที่ผมเคยเขียนไว้แป๊บหนึ่งนะฮะ สเปคที่ผมเคยเขียนเนี่ย มัน อ๋อ content มี S เหรอ เดี๋ยวลองดูนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น alt text ละ อ่ะ นี่นะครับ เรากด send แล้ว send ได้แล้วนะครับ คราวนี้กลับมาดูที่ ไลน์กันนะฮะ นี่นะครับ ก็จะมาเป็น flex flex card เลยนะครับ ตามที่เราดีไซน์ไว้อย่างนี้นะฮะ โอเค ตรงนี้เราทดลองใน Postman ได้แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทดลองในตัวโค้ดดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดที่ตรงนี้ อ่ะ copy snippet ตรงนี้เหมือนเดิม อ่ะ แล้วก็กลับมาที่โค้ด อ่า ครั้งก่อนเนี่ยนะครับ เรามีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า set line message ถูกไหม เดี๋ยวผมจะสร้างอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชัน send line flex อ่า แล้วก็เราวางโค้ดนี้ไปเลยปึ๊บ แต่โค้ดเนี่ยมันจะยาวมากนะครับ ทุกคนดูดีๆแล้วกัน <laughs> จัดสักนิดหนึ่งลบ require ออก อ่ะ ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น ยู ไอ ดี ตัวแปร ยู ไอ ดี เนี่ยนะครับ ผมสร้างเอาไว้ตรงไม่ใช่นี่ว่า user ไอ ดี ขอไปฮะ <laughs> user ไอ ดี ตัวนี้อ่ะนะครับ ต่อไปส่วนข้อความเนี่ย เราก็สามารถมาแก้ไขในโค้ดเราได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นตรงนี้เป็นวันที่นะครับ ที่เราสร้างเอาไว้เนาะ ผมก็ new date แล้วก็ทำให้เป็น string แล้วก็ผม substring นะครับ ก็คือ ตัดตัวอักษรเนี่ยให้มันเหลือ ยี่สิบสี่ ตัว สาเหตุที่ต้องคลุม string เอาไว้เนี่ยเพราะว่า new date มันเป็น object นะครับ มันไม่สามารถตัด string substring ตรงๆได้ เราต้องเราก็เลยต้องมีการคลุมตัว string มาครอบก่อนที่จะ substring นะครับ ตรงนี้ก็เป็นค่าอินเทอร์เน็ต ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่มันใครที่มีหลายๆค่าเนี่ยนะครับ เราก็สามารถสร้างตัวแปร array มาก็ได้เนาะหนึ่งตัว แล้วก็เรา push ลงไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยผมลองทำให้ดูนะครับ สมมุติจุดนี้นะครับมันเป็น array เนาะอ่ะผมคัดออกมา ผมตั้งตัวแปรที่ชื่อว่า item แล้วกันอ่ะแล้วเดี๋ยวผมมาสร้างตัวแปร item ที่เป็น array ด้านบน ตัวนี้ item เป็น array นะครับ ต่อไปวิธีการ push ลง array ก็เป็น item push นะครับอ่ะอย่างเช่นว่าเราทำ loop for มาก็ได้นะครับอันนี้คัดก่อน แล้วก็ลบ array ออก นี่เราจะ push ไปแค่ object อย่างเดียวนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ push ตัวที่สองไปด้วยนะครับ dot push อ่ะตัวแรกก็อาจจะ push ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าไฟ ค่าน้ำทำเป็น loop for ก็ได้อะสมมติ ผมทำ for loop ให้ดูนะในนี้ตัวยกตัวอย่างนะครับ สมมติเราสักสามบิลแล้วกัน แล้วก็ผม push ใส่เนี่ยสามรอบอ่ะมันจะออกมาเป็นค่าอินเทอร์เน็ตซ้ำสามรอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้สรุป สรุปในกี่บาทถูกไหมเราก็อาจจะสร้างตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งนะครับ เป็น sum เท่ากับศูนย์ก่อน แล้วก็เราให้ตัวแปรเราเนี่ยบวกเท่ากับ สองร้อยสามสิบ ไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะได้ค่า sum มาแล้วอ่ะพอถึงตรงนี้นะครับ เราก็ลบค่านี้ออก แล้วก็อาจจะ sum แล้วก็ dot to fix เป็นสองตำแหน่งอย่างนี้นะฮะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ พอเราทำการเตรียมข้อมูลเสร็จทุกอย่างเนี่ย เราก็เอาตัวแปร item เนี่ยนะครับ ไปยัดใส่ตัว ตัว ตัวนี้นะครับ ตามที่เราเคยคัดมาก่อนหน้านี้นะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับ รวมเนี่ย เอารวมอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แสดงว่าผมทำผิดอะดิ อันนี้มันคือ อ๋อ แสดงว่าตัวนี้ต้องอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่ใช่ sum ละ ตัวนี้ต้องเป็น สองร้อยสามสิบ นะ ส่วน sum เนี่ยนะครับ sum มันจะอยู่ด้านล่างตัวนี้ ที่รวมนี่นะครับ เราดูผิดเนาะ นี่คือรวม อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ sum dot to fix สองตำแหน่งนะฮะ อ่ะ ผมเก็บเป็นยอดรวมแล้วกัน จะได้ไม่งงนะครับ ส่วนเลขเป็นไม่ได้ดีนะครับ ถ้าเกิดใครจะแก้ก็แก้ได้เหมือนกันนะ อ่ะ อย่างเช่นผมเอาเลขนี้แล้วกัน ผมเอาเป็นคำว่า เครื่องหมาย sharp ตามด้วย new date get time อีกแล้ว เวลาที่มันมีการส่ง flex เนี่ยมันจะมีเลข เลข ไอ ดี ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะฮะอันนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้แต่เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูดีกว่า อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ต้องอย่าลืมดัก hook ด้วยนะ เมื่อกี้เราทำตัวส่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็มาดัก hook นะครับ ดักว่าถ้าเกิด ผมพิมพ์คำว่า บิน อย่างนี้นะ ผมจะให้เรียกฟังก์ชัน send line flex ตัวนี้เลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวผมขอตัวไป deploy สักครู่หนึ่งครับ อ่ะ deploy เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพิมพ์ ใน ไลน์ดูนะครับ ผมพิมพ์ว่าบินเนาะ นี่ อ่า อ้าว เหมือนอันนี้จะขึ้นผิดเลยนะครับเนี่ย ผมว่าผมน่าจะเขียนโค้ดตรงนี้ผิด เดี๋ยวผมขอกลับไปดูโค้ดสักครู่หนึ่งนะ เพราะถ้าเกิดของเดิมเนี่ยมันต่อกันเป็น object อ๋อ มันเป็น array สองมิติหรือเปล่า ใช่ ผมว่าใช่แน่ๆเลย มันเป็น array คือมันเนี้ยคือหนึ่งแถวนะครับ เนี่ย horizontal คือหนึ่งแถว ถ้าเกิดเราอยากให้มีสองแถวก็ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ อืม โหต้องคัดยาวเลยเนี่ย อ่ะ ไม่คัดแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจแล้ว แต่เอาเป็นว่าคอนเซปต์มันประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวผมขอแก้กลับก่อน ขอแก้เป็นอย่างนี้แทนนะฮะไม่เอา loop for ละ เอาเป็นอันเดียวพอนะครับ sum ก็เป็นสองร้อยสามสิบส่วนนี้ก็เป็น sum ไปเลย อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยว deploy อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ test รอบที่สาม อ่ะนี่นะครับก็ได้ละเป็นบินนะครับ อย่างนี้เลย นะครับ อ่ะตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนมาดูเนาะเวลามันก็จะตรงอ๋อมันเป็นลบเจ็ดชั่วโมงเพราะบนเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยเวลามันลบเจ็ดชั่วโมงถ้าเกิด เราเอาห้าโมงเนี่ยก็หกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับเป็นเจ็ดชั่วโมงพอดี นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองพิมพ์บินอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับจะเห็นได้ว่าเลข payment ไอ ดี เนี่ยมันจะไม่เท่าอะไรเห็นไหมคนละเลขกันนะฮะส่วนเวลาก็ เวลาตามที่เขาเรียกบินเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Flex Message
I know you.